คลิปนี้เราจะมารีวิวทีมคุกกี้อัศวินซีรอนกันนะครับ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา ร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถือ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลยลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยครับ ท็อปปิ้งเนี่ยซีรอนผมใส่เป็นลด damage ล้วน แล้วก็ เอแคร์เนี่ย ถ้า เอแคร์ผมไม่ได้เล่นกับแอลมอนผมจะให้ เอแคร์เนี่ยเริ่มต้นที่ สามวิก็ต้องใส่เป็นออฟลอง cool time เยอะหน่อยนะครับ อย่างอันนี้รวมกันเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ถ้าอยากจะให้ เอแคร์เริ่มต้นตัวแรก สามวิเนี่ย ต้อง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ นางฟ้าทะเลเล่นเป็นสาย สี่วิก็คือใส่ สิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เจ้าตัวราชินีน้ำแข็งผมเล่นเป็น cool time บางท่านอาจจะเล่นเป็นโจมตีนะครับ แล้วก็พายฟักทอง ซึ่งตำแหน่งของพายฟักทองนั้นผมว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเล่นทั้งเป็นแอลมอนบ้าง เป็นชูครีมบ้าง สลับสลับกันไปอาจจะตัวละ สองสาม เกมจะได้ไม่เบื่อกัน แล้วก็ดูหลาย ๆ แบบดีนะครับเอาเป็นโฮลี่นะครับแล้วก็ยิงไปเรายิงไปเวฟแช่ไปนางฟ้าเอ้ยนางฟ้าโอ้โหนางฟ้าเขาเกือบมองนิดเดียวนะครับ อุ้ย <laughs> พายฟักทองเราตายเลยนะครับ ตายเร็วเกินนะครับ แต่เจ้าตัวซีรอนเราก็จะได้รับ buff นะครับเราใช้น้ำแข็งยิงนางฟ้าตายไหมเออนางฟ้าก็ตายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่นะโอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นไอ้แคร์เลือดเขาเหลือนิดเดียวทำไมไม่ตายไปเลยวะนะครับนางฟ้ายิงไปปิดโอเค ตอนนี้เราเหลือสองอุ้ยอุ้ยเราเราฟันโฮลี่บทรัวๆเลย ตอนนี้เอแคร์เราไม่ใช่ตอนตอนนี้ซีรอนเรา buff สี่แล้วนะครับตอนนี้น่าจะชนะนะครับตบมันตบมันอุ้ยโอ้โหแกะแกะมารับติดแกะไม่เป็นไรเรามีโล่อมตะจากสมบัตินะครับ ตีมัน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 ตีแกะตีแกะเออโอเคเหลือแกะเรียบร้อยโอ้โหตาแรกสูสีนะครับแต่แรกเรา combo ติดด้วยซีรอนเราเหลือตัวเดียวเราก็เลยค่อนข้างสบายบือ อันนี้คือตัวเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ตัวเดียวซัดไปหกล้านนะครับ ตบรัวๆนะครับ ถ้าเล่นซีรอนแล้วซีรอนเหลือเป็นตัวสุดท้ายตัวเลขมันจะดูเยอะเยอะเวอร์อยู่แล้ว ท่านนี้นะครับเป็นโอ้เป็นพาเฟ่มานะครับ เราก็ยิงไปนะครับ แช่ไป อือหือเขายิงเราสวนมาอุ้ยเราเราอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายโอเคยังทนได้อยู่นะครับเอแคเรายิงไปก่อนเขามีพาเฟ่อุ้ยพายฟักทองมายังได้อยู่ แล้วก็ wave ต่อไปนางฟ้าราชินีน้ำแข็งพายไปปิดเขาได้ไหมไม่ได้นะครับเขาเรียกน้องแกมโอ้โหเขายิงนางฟ้ามาไม่เป็นไรนะครับเราใช้โควต้าขนนกชุบไปแล้วนะครับ <laughs> อุ้ยพายเข้ามานะครับ อุ้ยเอแคเราตายเลยนะครับนะน้ำแข็งยิงเป็น combo ไปตอนนี้ซีรอนเราแบกอยู่แถวหน้า ตอนนี้ซีรอนเราสอง buff แล้วนะครับซีรอนทุบไปเออทุบมันทุบมัน เรามีตัวหน้าทั้งตัวปุ้มปุ้ยจากไฟฟักทองแล้วก็ซีรอนนะครับ ตบมันอาตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ มาอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นชูครีมกันบ้างนะครับ ชูครีมผมใช้เป็นท็อปปิ้งแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะสลับนิดนึงตรงที่ว่าเออปกติเราให้พายเปิดก่อนใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเอแคร์เปิดก่อนตัวแรกนะครับ ท่านนี้เนี่ยใช้เป็นสมบัติกิลด้วยแล้วก็ใช้แว่นแต่ไม่ใช่ซีรอนนะครับใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่าเป็นโฮลี่นะครับเอามาดูกันเราก็ยิงไปเซตนี้ damage เราก็จัดเหมือนกันนะครับชูครีมยิงตุ้มไป นางฟ้าเขาไม่ตายนะครับแต่ชูครีมเราตายเกิดขึ้นมาโอ้โหติดโล่เขาอยู่ดีเพราะว่าเมื่อกี้เขาฆ่าเราได้นะครับแล้วก็เอแคไปโอ้โหเขาฮิวขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ ไปโอ้โหตอนนี้ซีรอนเราสอง buff แล้วนะครับอ่าเรายิงเขาตายเราได้โล่มาซีรอนเปิดเปิดโอเคนะครับซีรอนสาม buff แล้วเตรียมโหดแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนางฟ้าหรือเอแค wave ต่อไปตายแน่นะครับเฮ้ยซีรอนโอเคซีรอนยังไม่ตายตอนนี้เหลือนางฟ้าแต่ซีรอนเราสี่ buff แล้วนะครับถ้านางฟ้าเราตายก่อนจะเป็นอะไรที่สวยมากซีรอนอย่าเพิ่งตายซีรอนทนไว้ก่อนอุ้ยซีรอนตายก่อนตอนนี้ combo เรา fail นะครับแพ้แล้ว <laughs> คือถ้าซีรอนไม่ได้อยู่เป็นตัวสุดท้ายในโอกาสแพ้เราสูงมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงหือพอเราเจอสมบัติเหมือนกันเนี่ยเขาก็มีโล่อมตะเหมือนกันไงเราก็เลยแพ้ไปท่านนี้นะครับเป็นทีมสองแท้งเราเจอ top ห้าร้อยด้วยนะครับยิงไปโอ้โดนติดทั้งคู่แล้วก็เอ้น้ำแข็งแล้วก็ชูครีมไปอืเขายังอยู่ครบนะครับโอ้โหแต่นางฟ้าเราเกือบไปแล้วว่ะนางฟ้าโอ้นางฟ้าทนไม่ไหวตายเกิดใหม่โอ้แล้วก็อ่าถ้าอีกท่านทำไม่ได้ใช้เอแคร์นะครับผมแล้วก็น้ำแข็งไปชูครีมโอ้ยังรอดอยู่ชูครีมเลือดอยู่ปิ่มหนึ่งอ่าชูครีมฮิวขึ้นมานะครับชูครีมเราอัตราคีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไปเราต้องให้ซีรอนเหลือไปตัวอุ้ยโอ้โหยิงตุ้มรอบนี้เคลียร์ไหมแช่ตบมันเออเหลืออยู่สองแท้งผมว่าเราได้อยู่ผมว่าเอแคร์เรายิง wave ต่อไปน่าจะตายโอ้ยเอแคร์ตายก่อนแต่ซีรอนเราสี่ buff ตอนนี้ซีรอนเราฟันโหดเหมือนโกรธใครมาแน่นอนนะครับสี่ buff ฟันยับฟันยับฟันยับเออโฮลี่ตัวเดียวทนไม่ไหวหรอกเรียบร้อยนะครับ มาแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองเป็นแอลมอนกันผมไปเปลี่ยนท็อปปิ้งเอแคร์นิดนึงเพราะว่าผมอยากจะให้แอลมอนเริ่มต้นเป็นตัวแรกที่สามวิฉะนั้นผมต้องเอา cool time เอแคร์ออกหน่อยให้มันเริ่มต้นที่สี่วินะครับแอลมอนก็ใส่ cool time ล้วนแล้วก็มีออฟรอง cool time กับลด damage ตัวอื่นๆเหมือนเดิมจริงๆแล้วเซตนี้จะปรับนางฟ้าเป็นโจมตีห้าก็ได้เพราะว่าสุดท้ายนางฟ้าเราไม่ได้ออกตัวแรกสี่วิอยู่แล้วเพราะว่าเอแคร์จะเป็นตัวที่เปิดสี่วิแทนนะครับปาครับเปิดมาจะเป็นแอลมอนปาไปก่อนแล้วก็เอแคร์ต่อแล้วก็นางฟ้ายิงไปแลกกันนะครับตัวเขาตายไปเลยครับตัวหนึ่งเออเราได้โล่มาพอดีโอ้โหน้ำแข็งแล้วก็เกือบแตกนะครับฟุบน้ำแข็งแตกแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็แอลมอนปาไปแล้วก็เอแคร์ไปนะครับเขายิงมานางฟ้าเราออกทีหลังนะครับนางฟ้ายิงสวนไปนะครับรอโอ้โหเขาโอ้โหเกือบตายนะครับเอแคร์เอแคร์ตายเรียบร้อยตอนนี้ซีรอนเรา stack ทับสอง buff แล้วนะครับมารอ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 ผมว่า wave ต่อไปนางฟ้าน่าจะยิงเคฟเขาตายได้นะครับถ้าเพียวไม่คิวก่อนเออแล้วก็เขา skill มาโฮลี่แรงมากนะครับตอนนี้ซีรอนเราสาม buff ซีรอนใกล้สี่แล้วนางฟ้าใกล้ตายแล้วนะครับนางฟ้าเราน่าจะทนได้อยู่เพราะว่ายังไม่โดน skill อะไรนะครับนางฟ้าเราเปิดก่อนเออยิงนางฟ้าเข้าไปนี่นะครับ เรียกว่าซีรอนแบกชนแล้วก็แอลมอนปากระจาย damage เปิดมานะครับแอลมอนเราปาเหมือนเดิมแล้วก็เอแค่ยิง wave นี้ผมว่าน่าจะมีศพตายเออได้เหมือนเหมือนผมเห็นโล่แวบๆของเราอ่ะเอออุ้ยโอ้โห <laughs> เราตายทีเดียวสองตัวพร้อมกันเลยเร็วเวอร์นะครับโอ้โหและตัว damage เราไปหมดเลยนะทั้งนางฟ้าแล้วก็น้ำแข็งนะครับตอนนี้เหลือเอแคตัวเดียวโอ้โหเอแคตัวเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับเอแคปาไปแต่ซีรอนเราสี่แล้วนะครับตอนนี้เราสี่แล้วผมว่าเราน่าจะฟันทะลวงไปได้เรื่อยๆฟันโกโก้ตายนะครับเอแคเอแคเราตายแต่แล้วเหลือซีรอนตัวเดียวตัวนี้ combo เราติดแล้วเพราะว่าเหลือเป็นตัวสุดท้ายเราจะได้รับ buff อมตะจากสมบัติอันนี้นะครับสวยฟันมันฟันมันไม่ตายนะครับเออโอ้โหตานี้ combo สวยพอดีเว้ย ท่านนี้โอ้โหเกือบ top ร้อยเลยนะครับ อันนี้เขาใช้เป็นสมบัติกิลด้วยเหมือนกันเหมือนกันเลยแต่ไม่ได้ใช้เป็นซีรอนนะครับ เราซีรอนฟันไปนะครับโดนนางฟ้ายิงมายังทนได้อยู่ทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอปาแอมมอนเปิดทางไปก่อนนะครับ แล้วก็เฮ้ยตัวเขาเหลือสามตัวเนี่ยเมื่อไหร่วะเนี่ยเร็วจัง แล้วก็ปาไปเออเรียบร้อยนะครับใกล้ตายทั้งนั้นเลยแต่ละตัวซีรอนไปรอรอโดนนางฟ้าโอ้โหนางฟ้ายิงทีเราหายเรียบแล้วก็ซีรอนเราสี่ buff อย่างเร็วมากซีรอนเราจะได้เปรียบมากเพราะว่า buff เราขึ้นมาเร็วมากตอนนี้นะครับตบโอ้โหโฮลี่โฮลี่โฮลี่มันยังได้อยู่แล้วก็เอแคไปฟึบโอเคครับโฮลี่ตายแล้วเหลือปุยไฟตัวเดียวส่วนโอ้โหเหลือโล่เขาโล่เราก็โล่เว้ยเออแต่โล่เรายังไม่ใช้ตีมันไปก่อนตีไปก่อนโอ้โหตีไม่เข้าเลยนะครับติดโล่เออเอแคปิดไปประมาณนี้สำหรับซีรอนแล้วก็สมบัติกิวนะครับผมจริงๆแล้วผมเพิ่งมารอซีรอนสามดาวแล้วค่อยมาทำคลิปนะครับคลิปนี้เราก็ลองครบสามแบบเลยจริงๆมันมีแบบเยอะกว่านี้นะผมเจอบางท่านก็แบบว่าใช้เป็นปุยฝ้ายบ้างโอ้มันมันไปได้เยอะนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบพายฟักทองเพราะว่าตัวอวยนะครับ <laughs> เน้นตัวที่ชอบนะครับก็แล้วแต่เผื่อไปจะประยุกต์ใช้นะครับสำหรับคนที่เอออยากจะทำเจ้าซีรอนแต่ก็ต้องมีสมบัติกิลเนี่ยเลเวลในระดับหนึ่งเลยถึงจะเห็นเพราะว่าถ้าใครสังเกตดูที่ผมลงเนี่ยผมลงแต่ละคนที่ผมไปตีเขาเนี่ยเออแต่ละคนเนี่ยถ้าใช้สมบัติกิลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลเวลเยอะในระดับหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ